สี่ ความคิดพิชิตความสำเร็จ หนึ่ง คิดถึงแต่สิ่งที่ต้องการ เวลาจะยิงปืนหรือยิงธนูให้เข้าเป้า ก็ต้องมองไปที่ศูนย์กลางคะแนนเต็มสิบ ไม่ใช่เล็งออกไปนอกเป้าครับ จะตีลูกกอล์ฟให้ลงหลุม ต้องมองไปที่ธงปากหลุม ก้มมองที่ลูกและก็ตีออกไป ถึงจะได้ลงหลุม ไม่ใช่ตีทีไร หันไปมองแต่แคดดี้ อย่างนี้มันจะตีโดนลูกได้ยังไงล่ะครับ อยากได้อะไรให้โฟกัสถึงสิ่งที่อยากได้ ไม่ใช่คิดกังวลถึงสิ่งที่ไม่ต้องการ อะไรที่คิดถึงได้ สุดท้ายมันจะกลายเป็นความจริงครับ ถ้าอยากให้ลูกกอล์ฟลงหลุม ต้องเห็นลูกกอล์ฟกลิ้งลงหลุมไปในความคิดของเราให้ได้ซะก่อน ก่อนที่จะตีลูกกอล์ฟออกไป ความสำเร็จเกิดขึ้นสองครั้ง ครั้งหนึ่งในความคิด และอีกครั้งในชีวิตจริงครับ สอง มีปัญหาก็มีความก้าวหน้า เวลาสอบแล้วเราตอบปัญหาได้ เราก็จะผ่านการสอบ เวลาทำงานแก้ปัญหาในงานหรือทำโครงการใหญ่ๆได้ งานของเราก็จะก้าวหน้า สินค้าที่แก้ปัญหาให้คนซื้อได้เมื่อไหร่ สินค้านั้นก็จะขายดีครับ อย่ากลัวปัญหา เพราะจะมีความก้าวหน้าอยู่ในทุกปัญหาเสมอ แพ้พ่ายก็มีโอกาสปรับปรุงตัวใหม่ เวลาทำอะไรไม่ได้ก็ทำใหม่ให้มันดีกว่าเดิม เจออุปสรรคก็จะได้มีโอกาสคิดหาทางแก้ไข ถ้าชีวิตทั้งชีวิตมันเรียบง่ายไม่เจอปัญหาอะไร และเมื่อไหร่จะได้พัฒนาล่ะครับ สาม รู้ความต้องการของตัวเอง ยิ่งค้นพบตัวตน ค้นหาความต้องการของตัวเองได้เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งสำเร็จได้ไวขึ้นเท่านั้นครับ เราเป็นใคร ทำอะไรได้ มีความสามารถอะไร ต้องการเป็นอะไรในชีวิต หาสิ่งเหล่านี้ให้ได้ ยิ่งหาเจอเร็วเท่าไหร่ จะได้ตั้งเข็มทิศให้ชีวิตไปในทิศที่ต้องการครับ บางคนเกิดมาทั้งชีวิต ยังตอบตัวเองไม่ได้ ว่าอยากมีอยากเป็นและทำอะไรได้บ้าง ยังคงใช้ชีวิตต่ำกว่าศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่ตลอดเวลา ลองหาให้เจอว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เพราะในชีวิตคนเรานั้น เว้นไม่สำคัญเท่ากับวัย เกิดเมื่อไหร่อายุมากน้อยกว่ากัน ยังไม่สำคัญเท่ากับรู้ว่าเกิดมาทำไม แล้วจะใช้ชีวิตเพื่ออุทิศให้สิ่งใดครับ สี่ ศรัทธาในความพยายาม เมื่อพยายามทำอะไร ไม่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ก็ให้ชื่นชมในความพยายามที่ได้ทำครับ ในการแข่งขันคุณซ้อมมาเต็มที่และก็สู้เต็มร้อย ต่อให้แพ้ก็ควรจะภาคภูมิใจว่าได้ใช้ความพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ดีกว่าไม่สู้ เพราะรู้ว่าสู้ไปก็ไม่ชนะ อย่างนี้แสดงว่ายังไม่ได้ใช้ความพยายามครับ และในการชื่นชมในความพยายาม จะทำให้คุณมีศรัทธาในการที่จะพยายามต่อไป ไม่ใช่คอยแต่ชื่นชมใครในคุณสมบัติส่วนตัวที่เขามี เช่น รูปร่างหน้าตาเขาดี หรือมีการศึกษาสูง หรือร่ำรวยมากมาย เขาถึงได้ประสบความสำเร็จ เพราะถ้าเป็นเช่นนั้น เราจะมีความพยายามไว้ทำไมกันล่ะครับ ทุกความพยายามไม่ได้นำมาซึ่งความสำเร็จได้ แต่ทุกความสำเร็จใดๆ ก็ต้องอาศัยความพยายาม